ืันนี้มาให้อีกแล้วครับแม่มาเสียห้ามืันนี้พ่อบวังมาอีกเถอหนึ่งเข่ากระสูงห้ากระสูงตาละตาละ่ะเห็นหญ้าบอเห็นเข่าแล้วเส้นเข่าโคตรเลยฮอนย่างมาแต่บ้านก็ยังฮอนแล้วแต่สิงว่าโอ๊ยจุณเจ้าเห็นข่อยอีกรอบนี้คือตัวหนาข่อยดำเป็นฐานเรียบร้อยดำโคตรแล้วเดียวนนะ จะให้เบินเขาเบินเขาตามทางยากนี่หญ้ากับโมมบแม่ขี่ๆบิ่งเดียวไปอันเขียวทั้งเขาเขียวทั้งหญ้ายามเหามันโคตรหลายอ่ะมองนี้เขาก๊กสูงหมดแล้วเขาให้คอยก๊กสูงหมดแลเด้ขอขขางามเนี่ยภาคภูมิใจกับเขาที่ตัวเองนั่งตัวเองมาเฮ็ดให้เองโคตรภาคภูมิใจ โคตรวุญนใจที่สุดเลยวุญข่าวนีโ,นนวนนนวโคตรงามนะบอมตายกับมีก้อนเข่าโคตรงามเลยสวยงามอ่ะบวมหุ่นที่ซับตัวนี้คือเสียหยาไปแล้วเพื่อนละแต่ว่ามันขึ้นมาใหม่เลยหยาที่มันขึ้นมาใหม่แ,ววแล้วว่ามันคือหมักโมอ้าเน่าละมากนี่นี่วุ่น ปัญหาสีมใหมาอยู่ม,มางนั่งนี้โม,ม่หค่ฮะนี่แม่เขากำลังเห็ดดามเสียแม่เขาเสียเน่าโอ้เราเสียนเหรอฟันจนไม่เพียงแล้วไอ้เหี้ยเราเสียนนีเราฟัน เราตัดไะ้หาะดีวงปั่ยังตีล้านนี่ปัวได้หมดเลยจุดใจมงดีดีปวดเจ็บคอย่ากัดเธอได้เนจะแตกเอแตกมแล้นี่มันมากัดเข่า้นี่ปัวกันี้ควงค้ณอย่านี้กัดเข่าล้วนี่บอลที่เสียงยาเร้ว ข้ามันก็ะสิเป็นๆเน,น้นเหลียวลงไปบ่มียานโดนที่เสียแล้วฮมี่มาน้อยตัวน,นึงน,นอนมาให้นำํำนอนถ่าจนเมืออะได้จ่างเมือนี้น,นๆๆๆัน,นนั่นนันนวนมาตัวนึงอีกตัวนึงมาค่อยใส่ปลอกคอให้เรียบร้อยแต่หมาน้อยนี่ยังมาใส่คอมันตัวใส่คอลมโพดเอ้ยอย่าก,กัดเขาเฮ้ย อย่าก,กินข้าวเฮ้ยมันห้อนหายใจเฮ้ย <laughs> ๆตรงนี้หมาคอยนะเกิดเราเป็นหมาคนลำบากกันเนี่ยนี่แหละโวดทนหน่อยค <laughs> <laughs> นอีตัวนั่งอยู่นนี่โดอหมกเต้โดอหมกเต้ พอเราเสร็จได้แล้วเราก็สีสีนะนี่เห็นมันคมพอมันคมแล้วเราสีไปซับหยา,า,ยรยรากรดง่ายง่นี่แม่เขาลุกหยาไปเราลุกหยาเอาการถ่ายวิดีโออยู่ยังไ่ได้ลุก con nhớthu Nhなんか là mấy anh không bao giờ lên là không Mọi người thường thì mừng arrê to cho chẳng 들 c endlich nó hoàn AD keine wissen của rodz khó ngồi ra jewel bốn mộ up nh Eun 7 giờ đến실 xong cậu đó Nhi Fr còn Majesty đây ท่หนเอ่ยคุณบหลังจากเสียงหยามัดมือวันนี้หมนสภาพงานแต่ละคนน่าจะบมีบมีแคงง่างแม่ฮ้อนแดดฮ้อนดีดหรอมันนี้เป็นในตร้นี้แล้วก็ไม่ต